วันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2560 เราดูทางทีวีเป็นการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ ในการเข้าไปตรวจค้นหาตัวพระธัมมชโย ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้มีการลบหลู่แต่อย่างใดในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่งผิดถูกเป็นเรื่องของบุคคล แต่ที่นำมาเล่าสู่กันฟังตรงนี้ ในเรื่องของอ่านตามดวงดาวพระธัมมชโย เกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่แต่อย่างใดในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่งผิดถูกเป็นเรื่องของบุคคลที่ต้องพิสูจน์กัน อันนี้เป็นเรื่องทางโหราศาสตร์ที่ผมเคยเขียนไว้นานแล้ว แล้วก็เอามาย้ำอีกครั้งหนึ่งเคยเขียนอยู่ใน Facebook สิ่งนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้รู้ว่าพระธัมมชโยเกิดวันที่ 22 เมษายน 2487 เคยเขียนไว้ว่าเมื่ออายุ 73 ปี ดวงดาวตกดาวอาทิตย์ ตกดาวราหู เมื่อตกดาวราหูมาตรงกับเลข 7 เลข 7 ตรงมาหาโจร ถ้าดูเลข 3 ตรงนี้นะฮะที่ 75 เลข 3 ปุตตะสุตตะสุภะ คือการเดินทางไกลมาตกเลข 5 เป็นมหาอุบาท แต่นี้เรามาดูที่ว่าเมื่ออายุ 73 บอกเมื่อเราตกราหูผมบอกราหูก็ระวังเรื่องของ เรื่องการงานเรื่องบุคคลเลข 7 ก็ตรงกับตัวเองก็เกิดวันเสาร์เมื่อตรงกับตัวเองเป็นเรื่องของ มันก็จะมีปัญหา ถ้าไม่เรื่องสุขภาพ ก็ในเรื่องของถูกใส่ร้ายป้ายสีฉะนั้นที่บอกแล้วว่าผิดถูกเป็นเรื่องของบุคคลนะครับ อันนี้ไอการ ผมยกตรงนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องของว่าเอาค่ายบางระจันเข้ามา จะเห็นว่าการจับตัวพระธัมมชโยในวัดพระธรรมกาย ถ้าดูแล้วก็เหมือนกับบอกว่าการป้องกันตัว ของ พระในวัดและลูกศิษย์ จะเปรียบเหมือนอะไรก็ดูกันไปนะครับ มาดูตรงนี้ในภาพตรงนี้พระธัมมชโยจะป่วยหรือไม่ คณะแพทย์แถลง พระธัมมชโยอาการป่วยทรุดหนักลงเสี่ยงติดเชื้อเฉียบพลันสูง ตรงนี้เมื่อคนไม่เชื่อธัมมชโยป่วยจริง ตอนนี้เป็นภาพที่ในวันนี้นะฮะภาพวันนี้ 23 กุมภาพันธ์ 2560 ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปทางวัด ของพระธรรมกายก็มีผู้สื่อข่าวเข้าไป ถ่ายทอดสดกันมาให้ได้เห็น ภาพนี้ก็ภาพเหตุการณ์ที่พระ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะกำลังยื้อกันอยู่นะฮะพระก็ใช้ ในเรื่องของการสวดมนต์เดินเข้าไปขอร้องในที่สุดก็ทหาร ถือเป็นชาวพุทธเหมือนกันก็เลย ก็ต้องถอยร่น ภาพนี้คือพระประจันหน้าทหารสาวกเสริมกำลัง ป้องธรรมกายสุดชีวิต อันนี้เป็นช่วงตอนเช้านะครับตอนเช้า 23 กุมภาพันธ์ 2560 อันนี้ที่ผมเขียนไว้ดูเลข อายุ 74 ปี ดาวจันทร์มรณะดูสุขภาพอาการเป็นเช่นไร อันนี้เขียนไม่นานแล้วนะฮะ เหมือนที่พูด ที่บอกไว้ตั้งเริ่มแรกก็ตกดาวอาทิตย์ ตรงนี้ก็ไม่ดีมาตกราหูช่วงนี้ เป็นเรื่องของ เคราะห์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะขยายความเมื่อกี้ได้พูดไปบ้างแล้วนะฮะ ในตรงนี้ผมเขียนว่า จับพระธัมมชโยในวัย 73 ปีช่วงเคราะห์ของพระธัมมชโย ในเมษา 2559 ถึง 2560 และมกรา 60 ถึงมีนา 60 ถือว่าจับยากหาตัวยากยกเว้นเข้าอายุ 74 ปีตกมรณะป่วยหนักถูกหามเข้าโรงพยาบาล โอกาสเป็นเช่นนี้อายุ 73 ตรงเลขหนึ่งตรงฐานราหูเป็นช่วงกลุ่มเคราะห์ถูกทำลาย ที่ยกภาพนี้ขึ้นมาก็บอกอย่าให้ถึงจุดนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นพระที่นั่งอดอาหารนะครับ อันนี้เป็นของเวียดนามพระเวียดนาม ในการต่อสู้ของเขาของเราก็อย่าให้เป็นเช่นนี้นะครับ ตอนนี้มาดูที่บอกว่าจับตัวยากนะครับยกเว้นเจ็บป่วย กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของโหราศาสตร์เป็นความเชื่อ จะจริงเท็จอย่างไรนะฮะบอกพระธัมมชโยเจ็บป่วย อาการอาพาธ ท่านในทางโหราศาสตร์ ก็ต้องมาดูว่า ในช่วงอายุนะครับ73 ปีคือช่วงเมษาพ.ศ. 59 ถึง 60 ตกเลขหนึ่ง ตรงนี้ตกราหูตกเลขจันทร์ นะเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง ตกเลขหนึ่งมาตกราหูมาตรงเลขเจ็ด มหาโจร แล้วพอมาถ้าอยู่ในช่วงตรงนี้ที่ผมบอกว่าเรามาดูตรงนี้ในเลขเนี่ยหาตัวจับยากมาก เสร็จแล้วมาดูช่วงเกณฑ์ ถ้าเป็นช่วงอายุ74 ปีนะครับช่วง74 ปีตกเลข2 นะตกเลข2ตกเลข2เกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่ตรงนี้เป็นมรณะฉะนั้นช่วงเกี่ยวเรื่องการเจ็บป่วยเลข2นี่จะแปลถ้าโหราศาสตร์แปลว่าเบาหวานก็ได้นะฮะ แล้วมาตรงเลข6มาตรงเลข6มาตรงเลข6เคหังนะ เคหังนาวังนาวังเป็นลักษณะของการเดินทางยังเป็นลักษณะการเดินทาง พอเข้า75ตอนนี้เมษา60ถึง61ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะฮะตกดาวสุขภาพ ที่บอกว่าจะจับได้หรือไม่ได้คงจะจับยากยกเว้นอย่างเดียวท่าน พระธัมมชโยเจ็บป่วย แต่พอ75ช่วงนี้75 75ตรงนี้ไม่ดีนะเกี่ยวเรื่องทางด้านผู้ใหญ่ เกี่ยวเรื่องผู้ใหญ่เกี่ยวเรื่องการงาน แล้วมาตกเลข5มหาอุบาทมันตรงเกี่ยวเรื่องมหาอุบาท แล้วตรงเลข5ตรงเลข5ตรงนี้ตกฐานที่นั่งลักษณะร้อนรุ่มกลุ่มฉะนั้นในช่วงของพระธัมมชโยอายุ73 74 75เป็นช่วงที่ไม่ดี ก็บอกแล้วว่าเรื่องทั้งหมดนี่เป็นเรื่องของบุคคลนะฮะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์เท่านั้นก็เอาใจช่วยทั้งสองฝ่าย ก็ อันนี้รับทราบไว้เป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะครับ